อ่ะ ทีนี้เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วเนอะว่า KD เนี่ย นะก็คือ ตัวนี้ถูกไหมครับ นะ แล้วผมก็บอกว่ามันไม่มีหน่วยถูกไหมแต่เราอยากจะให้หน่วยมันนะ อยากจะให้หน่วยมันทีนี้เนี่ยสาเหตุที่เราอยากจะให้หน่วยมันเนี่ยเพราะว่ามันมีความง่ายในการใช้งานอย่างหนึ่งคือ KD เนี่ยนะครับฟังดีๆนะอันนี้สำคัญ KD ก็คือความเข้มข้นของ ligand ที่สมดุลนะเรากำลังพูดถึงที่สมดุลนะความเข้มข้นของ ligand ที่ทำให้ receptor เนี่ยมี ligand จับอยู่ครึ่งหนึ่ง ของประชากร half occupy คือไม่ใช่โมเลกุลหนึ่งไปมีไปจับครึ่งหนึ่งแต่หมายถึงว่าครึ่งหนึ่งของประชากรเนี่ย มี ligand จับอยู่ เอาฟังดีๆนะ KD เนี่ยเรามักจะนึกถึงว่ามันเป็นความเข้มข้นของ ligand ที่สมดุลที่ทำให้ receptor เนี่ย มี ligand จับอยู่ครึ่งหนึ่งของประชากร น่างงๆเอาอีกรอบไหม นะ KD เนี่ยเรามักจะในกรณี simple binding นะครับเรามักจะนึกถึงว่ามันเป็นความเข้มข้นของ ligand ที่สมดุลที่ทำให้ receptor เนี่ย half occupy หรือว่าครึ่งหนึ่งของประชากรของ receptor มี ligand จับอยู่ อ่ะทีนี้ดูกันว่ามายังไง นะนี้เรามีสมการของ KD ใช่ไหมครับทีนี้ผมจะมี ให้คำศัพท์อีกคำหนึ่งคือ fractional occupancy นะอันนี้เราน่าจะเจอแล้วนะครับตอนเรียน biomol คือใน literature เนี่ยเขาจะใช้ theta นะ แต่ผมใช้ F แทน เหมือนกันนะ เหมือนกันใน literature fractional occupancy ก็คือสัดส่วน ของ receptor ที่มี ligand จับอยู่ถูกไหมครับ สัดส่วนของ receptor ที่มี ligand จับอยู่เทียบกับ receptor ทั้งหมด receptor ที่มี ligand จับอยู่คือตัวไหนคือตัวนี้ตัวเดียวถูกไหม ก็คือ PL หารด้วย receptor ทั้งหมด receptor ทั้งหมดหรือโปรตีนทั้งหมดเนี่ยก็คือ ตัวนี้บวกกับตัวนี้ถูกไหมครับ ใช่ไหมตัวนี้บวกกับตัวนี้ นะอันนี้คือ fractional occupancy นะสัดส่วนนะ ทีนี้เนี่ย นะ สมการเนี้ย นะครับ PL เนี่ยมันเป็นอะไรที่เราวัดยากถูกไหม นะ เราอาจจะ เปลี่ยนสมการนี้นิดนึงนะครับเป็น PL นะ เท่ากับ P L หาร KD ถูกไหม แล้วเราก็เอา ไอ้ PL เนี้ยนะครับมายัดใส่ตรงนี้ ยัดใส่ตรงนี้ เราก็จะได้ F เนี่ย คือ ส่วน KD บวก P ถูกไหม นะครับ ตรงนี้มี P หมดเลยเนี่ยเราตัดกันได้ถูกปะ ถูกไหม ก็คือ L ส่วน KD หาร L ส่วน KD บวก1แล้วเราก็ทำไงเอ่ย เราเอา KD คูณทั้งหมดทางล่างได้ใช่ไหม นะครับ เราก็ได้ L หาร L บวก KD นะ เดี๋ยวเขียนสมการใหม่ fractional occupancy คือ L หาร L บวก KD โอเคนะ นี่กลับไปได้พูดใหม่ ว่า KD คือ ในกรณี simple binding นะ KD คือความเข้มข้นของ ligand ที่สมดุลใช่ไหมครับที่ทำให้ occupancy เนี่ย เป็นครึ่งหนึ่ง เห็นไหม ถ้า มองกลับกันถ้าเราบอกว่า ความเข้มข้นของ ligand เนี่ยเท่ากับ KD เกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าความเข้มข้นของ ligand เนี่ยเท่ากับ KD F เนี่ยก็จะเป็น KD หาร KD บวก KD ถูกไหม ซึ่งก็จะคือ1/2หรือ 0.5 ถูกไหมครับ นะ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอก KD ในกรณี simple binding เรามักจะนึกถึงว่ามันเป็นค่าความเข้มข้นของ ligand ที่สมดุลที่ทำให้ ประชากรของ receptor เนี่ยเป็นไงครับ ครึ่งหนึ่งมี ligand จับอยู่ ทันไหม แล้วอันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าที่เราชอบให้หน่วยความเข้มข้นของกับ KD ถูกไหมครับ เพราะว่า มันทำให้เรานึกถึง ประชากรที่มีอะไรจับอยู่ได้นะครับนั้นเราถึงแม้ KD จริงๆเรามันไม่มีหน่วยแต่ว่าเราก็อยากจะให้ หน่วยความเข้มข้นมันถูกไหมครับ